นะวันนี้จะมาทำของเล่นนะครับมา ของ ทดสอบความแม่นเล่นกันครับมา นี่ครับเดี๋ยวจะ นี่ นะ เดี๋ยวจะทดลองหนังสติ๊กทำด้วย ยางรัดถุงครับมานะมาลองชมกันดูครับมานะมาลองชมกันดูครับว่าจะทำเป้าครับเป้าของ เป้าที่เราจะยิงเล่นกันเนี่ยนะโอเคฮะเดี๋ยวมาชมกันครับนะ โอเคครับมา เยี่ยมมานะ จะทำปักไม้ลงดินครับนะปักไม้ลงดินเลย นะ เราจะใช้ปี๊บทำครับนะ ทำเป้าครับเนี่ยยิงเข้านี่ครับ ยิงเข้ารูครับยิงเข้ารูของปี๊บครับ เดี๋ยวมาชมนะครับโอเคครับ นะ เราก็เจาะรูที่สี่มุมก่อนครับมา เจาะรูที่สี่มุมนะไว้ติดเป้านะ ไว้สำหรับติดเป้าหมายนะฮะจะได้รู้ว่ายิงได้แม่นยำขนาดไหนครับนะเดี๋ยวมาชมครับฮะแล้วเดี๋ยวก็ตอกกับไม้ข้างในนะ เอาจะสูตอกกับไม้นะเดี๋ยวมาลองชมครับ เดี๋ยวมาทดลองกันดูก่อนครับนะ มาทดลองกันดูก่อนครับนะว่าเป็นไงครับนะ นะครับนะ โอ้ ได้แล้วครับนะ โอ้ เยี่ยมเลย ครับโอเค โอ้ มา ทะลุเลยครับนะ ทะลุเลยครับเนี่ย อีกทีครับอีกทีครับ โอ้ ทะลุเลยครับนะ เอาไปดูครับไปดูครับ ไปดูผลงานนะครับเนี่ย โอ้ไปดูผลงานนะครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเลยครับเนี่ย แรงมากครับเนี่ย แรงมากครับเนี่ย โอ้ทะลุเลยครับเนี่ย ทะลุโบเลยครับเนี่ย ทะลุเลย ทะลุโบไปเลยครับเนี่ย ทะลุโบเลยครับเนี่ย โอ้โหเจ๋งมาก ทะลุโบเลยครับ ออกนี่เลยครับเนี่ย โอ้โห แรงมากครับนะ เดี๋ยวเราติดเป้ากันดูครับมาติดเป้าติดดูครับนะ เอาติดเป้าติดดูกันดูนะครับ อันนี้มันใกล้ไปครับนะระยะมันใกล้ไปนะเอาให้ไกลอีกหน่อยครับนะ โอเคโอเคโอเคนะ ให้ไกลอีกหน่อยนะ สนุกครับขยับที่ยืนยิงให้ไกลมาอีกนิดนึงเดี๋ยวมาไปชมกันครับเป้าหมายอยู่ตรงโน้นนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะ ก็อยู่ตรงโน้นครับเนี่ย อยู่ไกลฮะเนี่ยเดี๋ยวลองทำเป้าหมายดูฮะสนุกครับนะ มาเล่นกันสนุกสนุกครับนะ นี่นะ นี่ เอาวงไว้นะ เอาปากกาวงเลยนะ ทำนี่กันครับมา นี่เอา ทำเป้าหมายครับเป้าหมายครับเป้าหมายทำเป้าหมายครับ ทำเป้าหมายครับ โอ้ทำเป้าหมายครับเนี่ย นี่ นี่เข้าตรงเป้ากลางนะครับเนี่ยเป้ากลาง นะ เอาแล้วครับเอาลองดูครับ ลองดูครับอ้าวนี่อันนี้อยู่นอกวงนะครับเนี่ยอยู่นอกวง อยู่นอกวงครับเนี่ยอยู่นอกวงครับเนี่ย ดูนะครับดูนะครับนะว่ายิงโดนไหมครับ เอามาดูกันครับ มาดูกันครับเนี่ยนะเข้าตรงกลางนี่เลยนะ เล็งเข้าตรงกลางนี่เล็งตรงกลางนี่ครับนะจะโดนตรงไหนเดี๋ยวมาลองดูกันครับนะโอ้กันสนุกเลยครับนะโอเคโอเค เอาไปดูกัน ไปดูกันครับนะ นี่นะ ถอยมานะ นี่นะ ถอยมานะ นะ โอเค เอาแล้วมาตรงนี้แล้วเอาได้ระยะแล้วครับมานะ ไกลแล้วครับเนี่ยเอา ไกลแล้วครับเนี่ย โอ้ ไกลเลย ไกลเลยครับมา เอาดูนะครับยิงโดนไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวก่อนครับนะเอาเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนเอา ไปหาลูกกระสุนก่อนครับเนี่ย นี่ อุปกรณ์ได้ครับเนี่ย ฮะ มาสติ๊กครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูกันครับมา จะโดนไหมครับลองดูครับ มาดูกันครับเอา ดูครับ โอ้ ไม่โดนนะ โอ้ โอ้ โดนเข้าไปแล้วครับไปชมเลย มา โดนเข้าไปแล้วครับ โอ้ลองไปชมกันดูครับ อ๋อ โอเค อ๋อ โอ้ เดี๋ยวเลยครับนี่ โอ้นี่ รู้แล้วนี่ โน่น ออกโน่นเลยครับโน่น มาโอเคสนุกครับมา เดี๋ยวยังไงก็มาเล่นกันได้ที่เกาะสมุยครับมา เนี่ยหนังสติ๊กครับหนังสติ๊กยางรัดถุงครับมาแรงมาได้เหมือนกันนะ แรงครับนะโอเคครับมาโอเค มาเล่นกันที่เกาะสมุยครับมาสมุยบ้านและสวนเกาะสมุยครับ โอเคครับ